สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้ อากาศดีสบายๆพระวิญญาณนำให้มาแบ่งปันกับพี่น้องถึงบทเรียนที่สำคัญที่จะทำให้พี่น้องเข้มแข็งเติบโตกับพระเจ้าและก้าวเข้าสู่การรับพร เพราะว่าปีนี้พระเจ้าเร้าใจผมให้เตรียมคำสอน ที่จะนำพี่น้องสู่การรับพรสู่การปลดปล่อยสู่การเข้มแข็งสู่การเติบโตกับพระเจ้าดังนั้นคลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญเป็นพื้นฐานเพราะว่าหลายคนเนี่ยเมื่อชีวิตเจอปัญหาเขาด่าเขาว่าพระเจ้าเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นน่ะไม่ได้มาจากพระเจ้า และมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับพี่น้องและพี่น้องพยายามหลีกหนีปัญหาไม่เผชิญไม่สู้ พี่น้องก็ไม่รู้เลยว่านั่นแหละคือหนทางที่พระเจ้าจะขัดเกลาชีวิตของท่านให้สู่การรับพรดังนั้นปัญหาที่ท่านเผชิญชีวิตที่ท่านเดินแต่ละก้าวท่านอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สวยหรูพี่น้องต้องเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้องเพื่อที่พี่น้องจะรู้จักวิธีการที่จะจัดการแต่ละสิ่งที่เข้ามาว่ามันคืออะไร วันนี้ ผมจะมาหนุนใจพี่น้องถึงสิ่งที่สำคัญ เพราะหลายคนเมื่อมีปัญหาในชีวิตเข้ามาถามผมผมก็ถามกับเขาว่าสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณหรือสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ณเวลานี้มันคืออะไรตอบผมได้ไหมลองไปนั่งทบทวนดูมันคือบทเรียนที่กำลังเตรียมชีวิตท่านไหมหรือมันคือการทดสอบ ที่จะทำให้ท่าน ก้าวสู่อีกก้าวหนึ่งกับพระเจ้าหรือมันคือการทดลอง หรือมันคือการล่อลวงสี่สิ่งนี้ต่างกัน สี่สิ่งนี้ต่างกันหลายคน ไม่รู้เรื่องเลยนะครับไม่รู้เรื่องเลยวันนี้ผมจะยกตัวอย่างสำคัญสำคัญอย่างง่ายๆเอามาเป็นบทเรียนให้กับพี่น้อง ไปเติบโตกับพระเจ้า พี่น้องพิมพ์มานะครับประการแรก การทดสอบ ประการที่สอง การทดลอง ประการที่สามการล่อลวงประการที่สี่บทเรียนพิมพ์มาครับพิมพ์มาการทดสอบการทดลองการล่อลวงบทเรียน สี่สิ่งนี้ไม่เหมือนกัน อาจจะดูคล้ายๆกัน แต่ผมบอกเลยว่าถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์สี่สิ่งนี้ไม่เหมือนกัน ชีวิตของท่านจะเจอสี่สิ่งนี้จะมีปัญหาจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่จะทำให้ท่านต้องเผชิญแน่ๆเลยสี่สิ่งนี้และท่านต้องเข้าใจและผ่านให้ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปนะครับพี่น้องคริสเตียนจะได้เติบโต เอะอะเอะอะอะไรก็โทษพระเจ้าเอะอะเอะอะอะไรก็โทษผีโทษสาง ไม่ได้บางทีต้องโทษตัวเราด้วยเพราะเราไม่รู้ใช่ไหมครับพระเจ้าก็ ให้กำหนดให้ผู้รู้มาสอนแต่ดันไม่ฟัง กำหนดให้พระวจนะของพระเจ้าเขียนให้ทุกคนอ่านได้ไม่อ่านโอ้ยพี่น้องครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงบางทีบางสิ่งบางอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ อ่ะเรามาดูด้วยกันอาจารย์สี่สิ่งนี้มันต่างกันใช่ไหมต่างกันครับเอาง่ายๆก่อนเลยนะการทดสอบมาจากพระเจ้า การทดลองพระเจ้าอนุญาต ให้เกิดขึ้นไม่ว่าผีว่าสางมนุษย์ทำพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นการล่อลวงมาจากผีล้วนๆไม่ได้มาจากพระเจ้าเลยอันนี้นะครับมันเป็นตามธรรมชาติของผีนะครับมาจากผีล้วนๆเลยการล่อลวงและอะไรครับบทเรียนมีบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าให้เป็นบทเรียนที่เราจะต้องก้าวผ่าน ไม่ว่ามันจะเกิดมาจากผีวิญญาณชั่วไม่ว่าจะเป็นบทเรียนที่มาจากพระเจ้าหรือจากอะไรบางอย่างพระเจ้าให้เราเป็นบทเรียนในการเติบโตกับพระเจ้าต้องผ่าน และเดี๋ยวมาดูด้วยกันและมีอันอันอย่างอันที่ห้าคือการดื้อดึงเดี๋ยวเรามาคุยด้วยกันนะแต่สี่สิ่งเนี้ยต่างกันหลักๆอ่ะเรามาดูด้วยกันมันต่างกันยังไงง่ายๆอาจารย์ทำไมมันต่างกัน พี่น้องครับถ้าเราดูลักษณะการทำงาน ของพระเจ้าและของมารซาตานเราผมเองใช้คำว่าผมเองจำแนก ปัญหาและสิ่งที่ เราเผชิญในชีวิต ที่มันเป็นเหตุการณ์ที่มันดูเหมือนเฮ้ยทำไมมันยากมันลำบากเกิดขึ้นในชีวิตของเรามันเกิดขึ้นเพราะอะไรผมจำแนกออกมาเป็นสี่อย่าง ประการที่หนึ่งคือการทดสอบ การทดสอบมาจากพระเจ้าและพระเจ้าเป็นผู้ลงมือทำ พระคัมภีร์ตอนไหนพระเจ้าทดสอบอับราฮัมให้ถวายอิสอัค เป็นเครื่องบูชาพระองค์มีแผนการและพระองค์เป็นผู้ลงมือทำเป็นการทดสอบที่มาจากพระเจ้า เป็นการทดสอบที่มาจากพระเจ้า ถวาย อิสอัค ฟิลิปครับ พระเยซูทดลองใจฟิลิปตอนขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวทดลองใจสาวกว่าเราจะทำยังไงมีที่นี่เราจะเลี้ยงคนได้ยังไง พระองค์ ทดสอบถามคำถามทดสอบเขาและให้เขาตอบสนอง เห็นไหมครับ มีการทดสอบบางอย่างที่มาจากพระเจ้าในสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านของท่านพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นและพระเจ้าเป็นผู้ลงมือทำลงมือทำ ทดสอบใจของท่าน ทดสอบอะไรเพื่อที่ทำให้ท่านก้าวอีกก้าวหนึ่งสู่การรับพรของพระเจ้าเพื่อที่ท่านจะต้องผ่านด่านนี้ที่จะก้าวเข้าสู่อีกก้าวหนึ่งที่พระเจ้าจะให้แก่ชีวิตของท่าน ท่านต้องมองให้ออกว่าเมื่ออุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นมีบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าบอกเรา เราจำเป็นต้องผ่านสิ่งนั้นให้ได้ เราจำเป็นต้องผ่านสิ่งนั้นให้ได้พระคัมภีร์บอกสดุดีบทที่หกสิบหกข้อสิบพระองค์ทดลองเราอย่างทดลองเงิน และถ้าพี่น้องอ่านในสดุดีบทสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อสาม เดี๋ยวผมอ่านให้พี่น้องฟังนิดนึงแล้วกันสิบเจ็ดข้อสาม เบ้าหลอมมีไว้สำหรับเงินเต้าถุงสำหรับทองคำแต่พระยาเวห์ทรงทดลองใจ พระเจ้าเป็นผู้ ทดสอบเรา พระเจ้าเป็นผู้ทดสอบเรา มีบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าวางไว้พระเจ้าเป็นคนวางพระเจ้าเป็นคนทำ เพื่อ ให้เรารู้จักตัวเองเพื่อให้เรารู้ว่าเรารักอะไรมากกว่า รักเงินมากกว่าพระเจ้าไหมรักลูกมากกว่าพระเจ้าไหมพระเจ้าจะทดสอบผมเองเคยเจอการทดสอบที่มาจากพระเจ้า ว่าจะสู้เพื่อเราจริงไหมเจ้า คิดยังไงพระเจ้าให้เราเข้ารู้จักใจตัวเอง การทดสอบของพระเจ้าเพื่อให้พระเจ้าให้เรารู้จักใจของเราเองและเป้าหมายของการทดสอบ เพื่อให้เราเป็นแบบอย่างแห่งความเชื่อ ที่เราจะไปสอนคนอื่นได้มันมีบทเรียน และพี่น้องอ่านในพระธรรมผู้วินิจฉัยการทดสอบมาจากพระเจ้าพระเจ้าวางอะไรครับผู้วินิจฉัยบทที่สามข้อสี่คนเหล่านี้มีอยู่เพื่อทดสอบคนอิสราเอลเพื่อจะทราบว่าคนอิสราเอลเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์ซึ่งพระองค์บัญชาไว้กับบรรพบุรุษของเขาโดยโมเสสนั้นหรือไม่ ทดสอบใจของพวกเขา พี่น้องครับ ของขวัญ บางครั้งพระเจ้าให้ฟรีแต่มันมีราคาต้องจ่ายคือต้องกล้าเดินไปรับ เจ้าอยากได้เงินร้อยล้านไหม เดินมาหาสิโทรมาสิหรือพระเจ้าบอกว่าเจ้าอยากรับพรไหมอยากได้แบงค์พันไหมเอาอะไรมาให้เอาเหรียญสิบมาให้สิบางครั้งมันเป็นการทดสอบที่เราจะวางสิ่งเล็กน้อยเพื่อเราจะรับสิ่งที่มากกว่า อุปสรรคและปัญหาในชีวิตของท่าน พี่น้องต้องมองให้ออกถ้าพี่น้องเช็คชีวิตตัวเองแล้วว่าฉันไม่ได้ทำบาปไม่ได้ล้มไม่ได้พลาดไม่ได้ทำอะไร นะถ้าเราไม่ได้ตาบอดฝ่ายวิญญาณแบบพวกฟาริสีนะเราเช็คชีวิตแล้วมันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น และพี่น้องครับพี่น้องต้องผ่านไปข้างหน้าให้ได้มันคือการทดสอบที่มาจากพระเจ้าเพื่อจะนำพี่น้องก้าวสู่อีกก้าวหนึ่งกับพระเจ้าในการรับพรอับราฮัมผ่านอับราฮัมรับพรเอเมน และมันมีการทดสอบประการที่สองก่อนที่จะไปการทดลองคือทดสอบเพื่อเป็นบทเรียนให้เรารู้จักตัวเอง และเรียนรู้จักพระเจ้ามีบางสิ่งบางอย่างที่มาจากพระเจ้าเหมือนที่พระเยซูลองใจฟิลิปในสถานการณ์เหล่านั้นพระเยซูรู้แต่เป็นการทดสอบที่เป็นบทเรียนสอนให้พวกสาวกรู้ว่าพระองค์เป็นใครต้องทำยังไงมันคือการทดสอบที่เราต้องผ่าน ในสถานการณ์ลำบากเหล่านั้นเพื่อที่เราจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นที่จะเติบโตมากขึ้นดังนั้นเฮ้ยเวลานี้พระเจ้าเรียกให้เราเปลี่ยนงานเวลานี้เราเดินตามพระเจ้าทำไมชีวิตไม่มีเงินชีวิตลำบากพระเจ้ากำลังให้เราผ่านการทดสอบฝึกฝนความเชื่อเป็นบทเรียนที่เรานั้นจะเข้มแข็งเติบโตกับพระเจ้าคุณก็ต้องผ่านให้ได้เพราะมาจากพระเจ้าเพื่อการดี มาจากพระเจ้าเพื่อการดีมันเป็นความลำบากมันเป็นอุปสรรคและปัญหาที่ท่านจะต้องเรียนรู้เพื่อเติบโต ชีวิตของเหล่าสาวกเวลาเดินตามพระเยซู ไม่ได้ปราศจากปัญหา เจอคนด่าคนว่าคนไล่ฟาริสีว่าพระเยซูสอนให้เขามีปัญญาในการตอบสนองเจอสถานการณ์ที่เจอพายุพระเยซูสอนให้เขาเรียนรู้จักฤทธิเดชว่าพระองค์เป็นใคร เจอสถานการณ์ที่ขาด เงินตกปากปลาพระเจ้าพระเยซูสอนให้รู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมเราสาวกเรียนรู้ ถ้าเราดูการอัศจรรย์ของพระเยซูเนี่ย ชีวิตของเขามีอุปสรรคและปัญหาเป็นเหมือนการทดสอบที่มาจากพระเจ้าเพื่อเป็นบทเรียน ท่านต้องเรียนรู้และเติบโต เอเมน ดังนั้นการทดสอบและบทเรียนเหล่านี้มาจากพระเจ้า เอเมน ประการที่สองการทดลองล่ะอาจารย์มันต่างกันยังไงการทดลองพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น แต่ ซาตานเป็นคนทำ หลักๆนะครับหลักๆการทดลองถ้าผมใช้คำนี้บางคนเขาจะใช้คำว่าการทดสอบทดลอง interchange ก็คือแลกเปลี่ยนกันมีความหมายคล้ายกันเหมือนกันแต่ถ้าเราจะมานั่งคุยกันเนี่ยผมแยกคำว่ามันต่างกันการทดสอบมาจากพระเจ้า พระเจ้าเป็นคนทำการทดลองพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น แต่ซาตานเป็นคนทำ พระเจ้าอนุญาตนะ ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแต่พระเจ้าไม่ได้เป็นคนทำซาตานเป็นคนทำตอนไหนครับโยบ โยบพระเจ้าอนุญาตซาตานแตะ พระคัมภีร์บอก เจ้าแตะทุกอย่างได้แต่แตะชีวิตเขาไม่ได้ พระเจ้าเป็นผู้อนุญาตให้โยบเผชิญการทดลอง ใครอีกครับ เปโตรพระเยซูบอกกับเปโตรว่า ซาตานขอฝัดร่อน ขอทดลองเลย ว่ามันรักพระเยซูจริงไหม เออ พระเยซูบอกว่าเราอธิษฐานเผื่อ ท่านเพื่อที่ความเชื่อของท่านจะไม่ขาด เป็นการทดลอง และอะไรอีกครับพระเยซูเองก็เผชิญการทดลองที่ไปใน ถิ่นทุรกันดารอดอาหารสี่สิบวันก่อนเริ่มพันธกิจ เป็นสิ่งที่พระวิญญาณ นำ และให้ใครทดลองครับซาตาน พระเยซูไม่ได้ถูกพระเจ้าทดลองแต่พระเยซูถูกทำไมครับซาตานทดลอง พระเยซูไม่ได้ถูกพระบิดาทดลองพระเยซูถูก ซาตานศัตรูของพระองค์ทดลอง ในถิ่นทุรกันดาร สี่สิบวัน มีบางสิ่งบางอย่าง ที่ผมบอกกับพี่น้องว่า บางครั้งชีวิตของท่านเผชิญการทดลอง พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นพระองค์มีเหตุผล เพื่อสิ่งดี เปโตรถูกฝัดร่อนความเชื่อ ซาตานทดสอบเขา เพื่อให้เขาเป็นแบบอย่างแห่งความเชื่อเป็นผู้นำที่เข้มแข็งพระเยซูถูกเตรียมชีวิต เพื่อที่จะมีความสมบูรณ์ พี่น้องครับ พระเยซูต้องยอม โยบเป็นคนที่พระเจ้าโปรดปราน เป็นคนที่พระเจ้าอยากอวดแต่เขากลับเจอการทดลองที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น ดังนั้นเรามีสิทธิ์ขอ เรามีสิทธิ์ขอที่จะไม่เข้าสู่การทดลอง เรามีสิทธิ์ขอที่จะขอปฏิเสธว่าพระเจ้าอย่าอนุญาตให้ซาตานทำอะไร แต่นั่นก็เป็นสิทธิ์ของพระเจ้าเรามีสิทธิ์ขอ แต่การทดสอบมีวัตถุประสงค์บทเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตเข้มแข็งกับพระเจ้าอันนี้เราเลี่ยงไม่ได้ แต่การทดลอง เราเลี่ยงได้ แต่ถ้าพระเจ้าจะให้ด้วยเหตุผลบางอย่างที่พระเจ้าโปรดปรานเราบางคนอยากเป็นลูกที่รักดูโยบครับเป็นลูกที่รัก <laughs> ทดสอบครับซาตานทดสอบ เราต้องสัตย์ซื่อ เราต้องสัตย์ซื่อ อย่าให้การเงินการงานอุปสรรคปัญหาทำให้เราด่าว่าพระเจ้าเพราะนั่นคือการทดสอบถ้าพี่น้องไม่ได้ทำบาปไม่ได้ทำชั่วไม่ได้หนีจากทางพระเจ้า มันจะมีเวลาแห่งการ ทดสอบและทดลองของพี่น้องมันจะมีเวลาอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งว่าพระเจ้าพวกนี้มันมีเวลาหยุดมันมีเวลาหยุด ดังนั้นให้เราเรียนรู้ว่า เมื่อเราเผชิญอุปสรรคและปัญหา มันคือการทดสอบที่มาจากพระเจ้าเพื่อเป็นบทเรียนทำให้เราก้าวเติบโตกับพระเจ้าเรียนรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นไหม หรือว่ามันเป็นการทดลองที่พระเจ้าอนุญาตให้ซาตานทำบางสิ่งบางอย่างกับเราได้ นั่นแสดงว่าพระเจ้ามั่นใจว่าฉันทนได้ พิมพ์มาครับ พระเจ้ามั่นใจว่า คนนี้ไม่ทำให้พระเจ้าเสียเกียรติ พระองค์จะส่งลูกไปรบทำไมที่มันมีศัตรูเยอะแยะเพราะพระองค์มั่นใจว่าลูกของพระองค์คนนี้ไม่แพ้ ทำไมพระเจ้าอนุญาตให้ซาตานทดสอบโยบได้เพราะพระเจ้ามั่นใจว่าโยบไม่แพ้พระองค์เป็นผู้ทรงมหัศจรรย์รู้ถึงอนาคตการพระองค์รู้ว่าโยบไม่แพ้ คำพูดของโยบไม่เคยทำบาปต่อพระเจ้า ดังนั้น พี่น้องจะถามผมพระองค์ไม่รักลูกหรือ เพราะพระองค์มั่นใจ ว่าท่านไม่ทำให้พระองค์ผิดหวัง พระองค์จึงทำนำท่าน ผ่านไฟ เพราะพระองค์ไม่แพ้พระองค์รู้ว่าเราไม่แพ้เอเมน เพราะพระองค์รู้ว่าเราไม่แพ้ ดังนั้นให้เรามองการทดลองที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นใหม่ มองใหม่ ทำไมพระเจ้ากั้นให้ผีมารวิญญาณชั่วมาทำไมพระองค์ไม่ปกป้อง ผมเจอการทดลอง ที่ผมต้องผ่าน ระหว่างเลือกจะเป็นนักธุรกิจหรือเลือกเป็นนักผู้รับใช้พระเจ้าเลือกที่จะเรียนพระคัมภีร์หรือเลือกที่จะไม่เรียนพระคัมภีร์เลือกที่จะสอนหรือเลือกที่จะไม่สอนเรื่องนี้กับพี่น้องเลือกที่จะขับผีหรือเลือกที่จะไม่ขับผีเลือกที่จะมีความเห็นที่แตกต่างนำเสนอออกมาหรือเลือกที่จะนั่งเงียบๆมีการทดลองเกิดขึ้นกลัวไหม คนอื่นด่าคนอื่นว่าเราต้องผ่านการทดลองนี้ไปให้ได้ มันจะดูร้อนแรงกว่าการทดสอบ ในส่วนตัวผมนะครับมุมมองผมมันจะดูร้อนแรงและรุนแรงกว่าการทดสอบที่มาจากพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นคนทำการทดลองมาจากมารและมารมันก็ นะครับมันไม่ใช่เพื่อนเรา มันพร้อมที่จะทำลายเราแต่สิ่งหนึ่งจำไว้ถ้าตราบใดที่ท่านยังมีลมหายใจไม่ตาย พระเจ้ามีเวลาพลิกชีวิตของท่านผ่านการทดลองไปให้ได้ ผ่านยังไงอาจารย์มาถึงตรงนี้สอนหน่อย พระเยซูผ่านการทดลองโดยการอธิษฐาน พระเยซูผ่านการทดลองโดยยึดพระวจนะของพระเจ้าพระเยซูอธิษฐานเผื่อสาวกของพระองค์เมื่อเขาเผชิญการทดลองดังนั้นการอธิษฐานขาดไม่ได้ ประการที่สองพระเยซูยึดมั่นอยู่กับพระวจนะของพระเจ้าเมื่อพระองค์เผชิญการทดลองในถิ่นทุรกันดารพระองค์ตอบสนองด้วยพระวจนะที่มาจากน้ำพระทัยของพระบิดามาจากแผนการของพระบิดาดังนั้นเนี่ยการใช้พระวจนะของพระเจ้าตามใจไม่ได้การที่พี่น้องจะพึ่งพระวิญญาณโดยที่ท่านไม่อธิษฐานโดยที่ท่านไม่ใช้ความเชื่อส่วนตัวไม่ได้ มีเวลาที่พระวิญญาณเงียบท่านต้องเดินด้วยความเชื่อของท่าน จริงๆในถิ่นทุรกันดาร พี่น้องจะรู้ว่า พระวิญญาณเงียบพระองค์เพิ่งมาทำงานในช่วงสุดท้ายของการเดินในถิ่นทุรกันดาร มันจะมีเวลาที่พระเจ้าจะเงียบในชีวิตของท่าน อย่าทิ้งพระเจ้า ผ่านให้ได้ อธิษฐานด้วยกันพระเยซูอธิษฐานเผื่อสาวกมาที่โบสถ์ครับเมื่อท่านเจอการทดลองอย่าทิ้งพระเจ้ามานั่งอธิษฐานมานั่งอ่านพระคัมภีร์เลือกที่จะสู้สุดชีวิต แต่ท่านต้องมั่นใจนะว่าท่านไม่ได้ถูกล่อ และท่านกำลังถูกตีสอนจากพระเจ้า ดังนั้นการทดสอบทบทวนนิดนึงมาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นคนทำการทดลองพระเจ้าอนุญาตแต่ซาตานเป็นคนทำ ประการที่สามการล่อลวง การล่อลวงเนี่ยพี่น้องครับบางครั้งเนี่ย มันเป็นการล่อลวงจากสิ่งที่สวยงามมันดูเหมือนเป็นพรซ้อนพร แต่มันคือการล่อลวง คริสเตียนหลายคนไม่รู้ชีวิตของท่านพระเจ้าจะไม่ปกป้องท่านจากการล่อลวง จำไว้ พระองค์จะสอนให้ท่านระมัดระวังจากการล่อลวง แต่พระองค์จะไม่ปกป้องท่านจากการล่อลวง พระองค์จะไม่ปกป้อง เมื่ออิสราเอลเดินในถิ่นทุรกันดารก่อนเข้าดินแดนพระสัญญา พระบัญญัติบอกเลยว่าอย่าแต่งงานเพราะคนเหล่านั้นจะล่อลวงท่านให้หลง จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ พระเจ้าให้ซาตานทำในขอบเขตหนึ่ง ซึ่งทำได้ทุกวัน ทำได้ทุกเวลา ทำได้ทุกลมหายใจของเราเลยคือการล่อลวง มันเข้าเราไม่ได้มันแตะเราไม่ได้มันมันทดลองเรายังไม่ได้พระเจ้าไม่อนุญาตแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะทำได้ ทุกวันทุกเวลา ทุกวินาที มันจะทำคือการล่อลวง มันจะล่อลวงมันล่อลวงได้ทุกเวลา พี่น้องอย่าบอกว่าพี่น้องชีวิตไม่มีไม่มีการล่อลวงพี่น้องถูกมารโกหกครับมารซาตานล่อลวงยี่สิบสี่ชั่วโมง มารซาตานล่อลวงได้ทุกวิถีทางแม้กระทั่งดูคลิปวิดีโอนั่งนมัสการที่โบสถ์บางทีมันล่อลวงให้ท่านออกนอกทางของพระเจ้าที่นู่นนั่งดูคลิปอยู่ดีๆไปโผล่ดูหนังโป๊นั่งดูคลิปของพระเจ้าอยู่ดีไปนั่งดูหนังดูละครนั่งคุยกันเรื่องพระเจ้าอยู่ดีล่อลวงไปนินทาชาวบ้านชาวช่องครับการล่อลวงเกิดได้ทุกที่ จริงเหรออาจารย์ในสวนเอเดนในเวลานั้นไม่มีความบาปมีการสถิตของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ พระเจ้าอนุญาตให้มารซาตานมีเสรีภาพเหมือนมนุษย์มันก็ไปอยู่ในสวนเอเดนแต่มันไม่มีอำนาจ มันทำอะไรไม่ได้ มันล่อลวง มันล่อลวงโดยการโกหกหลอกลวง มันล่อลวงโดยบอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งดี เพื่อให้ท่านเดินออกนอกทางของพระเจ้า และวันใดก็ตามที่ท่านหลงออกนอกทางของพระเจ้าท่าน ตกอยู่ในแผนการของมัน ชีวิตท่านมีปัญหาเพราะท่านพลาด หลงกลการล่อลวงของมาร ไปลงเงินธุรกิจผิดที่ผิดทางอย่าไปบอกว่าพระเจ้าทดสอบอย่าไปบอกว่าพระเจ้าทดลองเพราะท่านพลาดไม่ยึดพระวจนะของพระเจ้าไม่ปรึกษา พระวิญญาณไม่อ่านพระคำไม่ปรึกษาผู้ที่พระเจ้าเตรียมไว้ศิษยาภิบาลอาจารย์ของท่านหรือผู้อาวุโสของท่าน ท่านถูกล่อลวง ท่านอย่าโทษพระเจ้า เพราะนั่นคือผลที่ท่านต้องรับอิสราเอลพระเจ้าเตือนเลยอย่าแต่งงานกับหญิงต่างชาติอย่าให้มีการตั้งรูปปั้นรูปเคารพอิสราเอลทำอะไร อิสราเอลถูกล่อลวงด้วย ความสวยงาม ด้วยเรื่องเพศด้วยเรื่องความมั่งคั่ง เมื่อถูกล่อลวงไป เขาไม่ได้เดินในแผนการของพระเจ้าแล้วเขาเดินนอกแผนการของพระเจ้า เขามีปัญหา ชีวิตมีปัญหาเพราะพี่น้อง ถูกล่อลวงและพี่น้องออกนอกทางของพระเจ้าดังนั้นเมื่อชีวิตท่านมีปัญหาอย่าไปโทษพระเจ้าทำไมพระเจ้าทดสอบอย่าไปโทษพระเจ้าว่าทำไมพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเพราะท่านถูกล่อลวงและท่านเต็มใจไปกับผีกับมาร ท่านต้องรับผล คือการตีสอนของพระเจ้า พระเจ้ายังมีผู้เผยพระวจนะใช่ไหมในอดีตที่ไปสอนไปเตือนไปว่ากล่าวไปบอกว่าอย่าทงอย่าทำบางคนถูกล่อลวงไปปลูกอันนู้นไปทำอันนี้ไปซื้ออันนั้นไปขายอันนั้นเจ๊ง ท่านถูกล่อลวง เพราะท่านขาดการเชื่อฟังและดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อชีวิตท่านมีปัญหาท่านต้องกลับมาถามตัวเอง พระเจ้าทดสอบเราเหรอไม่พระเจ้าไม่ได้ทดสอบเราผ่านมาแล้ว เฮ้ยอันนี้พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเหรอที่ซาตานจะทดลองเราเหรอไม่ อันนี้เราเลือกเพราะเราพลาดเอง ถูกล่อลวง พี่น้องครับอาดัมเอวาถูกล่อลวงตอนนั้นเขาไม่ได้ทำบาปซาตานไปแค่พูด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 ในความคิด ซาตานส่งคนมาพูดเรื่องธุรกิจเรื่องเงินเยอะๆซาตานส่งคนมาพูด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 และเราเอาตัวของเราเดินไปในคำล่อลวงของมันเพราะเราไม่ยึดทางของพระเจ้าเจ๊งครับ นั่นแหละคือปัญหา พี่น้องสิ่งที่ทำจะสิ่งที่จะทำให้ท่านพ้นการล่อลวง สำคัญที่สุดเลย นี่ รู้ไหมครับ ซาตานล่อลวงคนในคริสตจักรได้เพราะคำสอนผิดๆในวิวรณ์ คำสอนเยเซเบลคำสอนของบาลาอัม พี่น้องต้องเข้าใจ เมื่อท่านเข้มแข็งเติบโตกับพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่มันจะทำคือมันจะสอนแปลกๆสอนให้ท่านรับแปลกๆสอนให้ท่านทำอะไรแปลกๆที่มันไม่สามารถเช็คได้กับพระวจนะของพระเจ้า ท่านจะเจริญครับเมื่อท่านถูกมันล่อลวง แต่เจริญแล้วล่วงหวบๆเลย มันจะนำท่านเหมือนเลขศูนย์ที่ผมบอก เฮ้ยล่อลวงแล้วออกนอกทางแล้วเฮ้ยมันดีมันเจริญเนี่ยนู่นนู่นเนี่ยโอ้สุดแล้วมันก็จะค่อยๆลง แล้วมันก็จะกลับมาที่ศูนย์ พระพรของพระเจ้าจะนำเราเป็นหัวทางเดียวพระคัมภีร์บอก ขึ้นอาจจะตกบ้างอาจจะหยุดบ้างแต่มันจะขึ้นอีก มันจะไม่วนเป็นเลขศูนย์ มันจะไปคดคดกึกกึกกึอยู่อย่างนี้ไม่ ดังนั้นพี่น้องต้องยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้า เดินตามพระคำของพระเจ้า พระพรอาจจะดูช้าแต่มันมั่นคงแน่นอนไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นระวังการล่อลวงของซาตานมันทำได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันทำได้ในโบสถ์ วิวรณ์บอกในคำสอน ดังนั้นระมัดระวังมากๆสิ่งที่จะทำให้พี่น้องถูกล่อลวง ล่อลวงว่าไอ้นั่นเป็นพร ล่อลวงว่าเป็นพระคำของพระเจ้าที่แท้จริงแม้กระทั่งผีล่อลวงว่าเป็นพระวิญญาณ นะล่อลวงว่าเป็นพระเยซูนี่ผมขับผีรักษาโรคเจอมาเยอะมากและผมบอกเลยคนที่ไม่มีพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเอา เอาเรื่องฤทธิ์เดชนำหน้าชีวิตพังครับ เจ๊งเลย กลับมามีปัญญา การล่อลวงชนะได้โดยปัญญา มันโจมตีคนที่มีการสถิตของพระเจ้าได้ วิธีเดียวที่มันโจมตีได้จำไว้ คือมันหลอกลวง ผ่านถ้อยคำ พี่น้องครับ มันโจมตี อิสราเอลได้ คำสอนแปลกๆนำสิ่งสวยงามที่ดูเป็นพรของพระเจ้าล่อลวงออกมา มันโจมตีคริสตจักรวิวรณ์บอกคำสอนแปลกๆมันโจมตีคนที่มีการสถิตของพระเจ้าได้สิ่งที่ล่อลวงภายในใจแบบซาอูล ไม่อยากสูญเสียพระพรไม่อยากนู่นไม่อยากนี่เฮ้ยกำลังถูกทดสอบนะมันล่อล่ออย่าให้พระเจ้าเลยพี่น้องถ้าพี่น้องเชื่อฟังพระเจ้าพี่น้องจะเข้าสู่การทดสอบของพระเจ้าพี่น้องจะผ่านรับพร แต่พี่น้องหนีการทดสอบของพระเจ้าพี่น้องไปอยู่ที่สบายไม่เดินตามพระเจ้าพี่น้องถูกล่อลวง มันให้พี่น้องสิบแต่มันเอาล้านหนึ่งจากพี่น้องผมเจอมาเยอะแต่ผมไม่อยากเอาพรุ่งนี้ออกมา ผมไม่อยากเอาพรุ่งนี้ออกมา แต่ผมบอกพี่น้องนะ ถ้าพี่น้องพลาดพี่น้องอย่าโทษพระเจ้ากลับมาเช็คว่าเฮ้ยฉันถูกล่อลวงไหม กลับมาที่พระวจนะของพระเจ้า กลับมาที่พระวจนะของพระเจ้าและถ้าท่านถูกล่อลวง หรือท่านแพ้การทดลอง ท่านอาจจะถูกตีสอน อย่าด่าอย่าบ่นกับพระเจ้า การตีสอนของพระเจ้ามีเวลาที่จำกัด เมื่อถึงเวลานั้นเรายอมรับเราเรียนรู้ พระเจ้าจะเป็นผู้นำหน้าเราอีกครั้งหนึ่งเหมือนอิสราเอลในดินแดนถิ่นทุรกันดาร เมื่อเขายอมรับการตีสอนเดินด้วยความถ่อมใจและใจพร้อมเรียนรู้จากบทเรียนผิดพลาดที่ผ่านมา เขาผ่านครับ เขาสามารถไปรบชนะ เขาสามารถไปรับสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ได้ ดังนั้นผมอยากหนุนใจพี่น้อง อยากหนุนใจพี่น้องมีการทดสอบที่มาจากพระเจ้าที่เป็นบทเรียนทำให้เราเข้มแข็งเติบโตมีการทดลองที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น เราต้องอดทนโดยการอธิษฐานยึดมั่นในพระวจนะติดสนิทกับพระเจ้าอย่าบ่นอย่าด่าอย่าว่าพระเจ้า มีบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนดีหรือดูเหมือนเลวเข้ามาล่อลวงชีวิตของท่านให้ท่านออกนอกทางของพระเจ้า เดินกับพระเจ้าสุดชีวิตอย่าไปสนสิ่งที่มันมาล่อลวงเราสิ่งดีๆสิ่งสวยๆสิ่งงามๆยึดพระวจนะของพระเจ้าไว้ ฝากไว้ครับผมมองว่าสี่สิ่งนี้จะเป็นพรสำหรับชีวิตของท่าน ทำให้ท่านเข้มแข็งเติบโตกับพระเจ้าเมื่อท่านกำลังเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาบางอย่างที่ท่านดูแล้วท่านไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของท่าน นั่งตรึกตรอง และผมหนุนใจนะอย่าไปรับคำสอนใครแปลกๆอาจารย์โอไม่มีลูกศิษย์ลูกหาไม่มีตัวแทนนะครับ ผมกำลังสร้างคนที่จะเป็น ผู้ที่จะ รับทุกสิ่งที่ผมมีผมรู้ตอนนี้ไม่มีใครสักคนนะครับอย่าให้ใครไปล่อลวงท่านอ้างชื่อผม ว่า เป็นลูกศิษย์ลูกหาผมไม่มีนะครับผมมีแต่เพื่อนผู้รับใช้ที่เราคุยกันผมมีแต่เป็นผู้ให้คำปรึกษาแนะนำคนอื่นๆแต่ผมไม่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สองสาม คนและเป็นสุภาพสตรีทั้งนั้นเลย ไม่มีสุภาพบุรุษนะครับ ดังนั้นผมฝากไว้ นะครับ อย่าให้ใครไปล่อลวงว่าอันนี้คือคำสอนอันนู้นอันนี้อันนี้ระวังชีวิตคริสเตียนของท่าน ยึดพระวจนะของพระเจ้าดูกันยาวๆดูกันยาวๆขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้พี่น้องเลิกบ่นเลิกด่าเลิกว่าพระเจ้าได้แล้วกลับมาเข้มแข็งเติบโตกับพระเจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ